ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับ
สุดยอดเลย
กลับมาสู่รายการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือครัวคุณต๋อย
จริงๆ เหมือนเดิมครัวคุณต๋อยเหมือนเดิม
ใช่กำลังทะเลาะกันอยู่เอาบอกกันตรงๆเลย
อ่า
เออ
กำลังทะเลาะกันก่อนหน้านี้
อ่า
ครับ
อ๋อนี่โง่จริงๆครับท่านผู้ชม
เออ อย่าว่าอย่า
โง่ยังไง
ฮะ
โง่ยังไงตอบแล้วครับคุณต้องตอบมาโง่ไง
ปลาวันนี้มีปลาอยู่ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาปลาอะไรปลาปลาอินทรี
ไปไปไปสิ
ยังไม่รู้จักเลย เห็นหน้าเห็นตาอยู่อย่างเงี้ยเห็นหน้าตาอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จักว่านี่ปลาอินทรี
เออ เออ
อ่า
ประจวดประจวด ประจวดบ้านแกเนี่ย
วันนี้ที่เราเอาไปอินทรีมาโชว์กันเนี่ย
ก็ เพราะว่ามี
เออ
เพราะว่า
เหตุผลวันนี้เราจะสอนท่านทำเมนูที่เรียกว่าผัดมะระปลาเค็ม
มี
อ่า
เออ
มารับปลาเค็ม
ผัดมะระปลาเค็มทำง่ายๆเลย
อืม
ภัตตาคารริมน้ำฮงเส็ง
ครับโอ
ฮงเส็งนี่สุดยอดถ้าเกิดว่าใครไปปากเกร็ดนะครับสุดทางปากเกร็ดเลยสุดเลย
้ กับ
นะพอสุดทางเรียบร้อยตรงท่าน้ำอ่ะขวามือหน่อยเป็นภัตตาคารฮงเส็ง
อ่าใช่ครับผม
ฮะ
ที่นี่ของเขาคือสุดยอดจริงๆ
อ่า
ผัดโอ้ ผัดมะระปลาเค็มวันนี้เขาจะมาสอนให้ทำมันง่ายก็จริงแต่มันมีเคล็ดลับ
ครับ
อ่
ครับ
ท่าน
า
ผม
จะทำให้อร่อยได้ต้องทำอย่างเขาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณศรีนวลสิทธิกรวงศ์จากภัตตาคารริมน้ำฮงเส็งครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊หมวยเจ๊หมวย
ครับผม
เจ๊หมวยนะครับผม
หวย
ค่ะ
คือเนี่ยคนไทยชอบเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้เขาชื่อฮงเส็ง
คือก่อน
ค่ะ
เขาชื่อฮงเส็งแต่ว่าเป็นคนไทยเวลาเรียกฮอนคู่เรียกอย่างผมทุกคนเรียกฮงเส็ง
ฮะ มันเป็นหง
หงเสงใช่
ใช่
จริงๆมันต้อง
หงเสง
ฮงเส็ง
เสง
ใช่ค่ะ
ต้องฮงเส็ง
อย่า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 
อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ภัตตาคารฮงเส็งเป็นภัตตาคารริมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงสุดทางปากเกร็ดที่ที่พี่พูดถูกต้องเลย
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็มันอยู่ริมน้ำท่านผู้ชมโรแมนติกมากเป็นเรือนไม้ท่านผู้ชม
โอ้โหบรรยากาศ
ค่ะ
ครับ
นั่งนั่งอยู่มองซ้ายมองขวามันจะหล่นลงไปในน้ำไหม มันจะหล่นลง
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่ดูดิเห็นไหมในภาพ
ไปไหม เออ
บรรยากาศเขา
เออ
ดูในภาพเดี๋ยว
ดีมาก
เออ
ไม่ใช่อะไรเรา
เออมันเกือบแล้วนั่นน่ะ
เออ
บรรยากาศเขาดีมากนะครับ
เจ๊หมวย
เออค่ะ
ช่วงเรานั่งทานอาหารอยู่แล้วเวลาน้ำหลาก
อืม
ยังไงฮะ
เออโอ้โหหนีกันแทบไม่ทัน
โอ้โห
ไม่เพราะพอพอเงยหน้าจากใจอีกทีอ้อถึงปากน้ำแล้วลอยแล้ว
น้ำมา เออ เออ ก็ตอนตอนเดี๋ยวพูดจริงๆพูดให้เราให้ฟังเนี่ยตอนปีน้ำท่วมจำได้ไหมปีอะไร
แซวเล่น
ค่ะ
ปีอะไร
ป
ปีน้ำท่วม
ปี
ี
ปี
เก้า
ห้าสี่
ห้า
ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
สี่ เออ
มิดไหม
คือมิดเลยค่ะ
มิดครับ ภัตตาคารอยู่ที่ไหนนี่ไง
ใช่ค่ะ
เอ้ยเจ๊หมวยเจ๊หมวยเจ๊หมวยอยู่ไหนอยู่นี่ไงเรานี่ในน้ำอยู่แค่ที่ว่ายน้ำอยู่แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้ว
เออ เออ
ค่ะ
วันนี้จะมาทำผัดมะระปลาเค็มให้ได้ชมกัน
เออ
ค่ะ
เรา ดูไปพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ
เชิญครับ
ค่ะ
นี่คือที่ตัวภัตตาคารที่ผมพูดท่านผู้ชมบรรยากาศเด็ดจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
เราเริ่มต้นจากอะไรครับ
นี่คือวัตถุดิบทั้งหมด
อืม
นะคะเช่นมะระก็เอามาผ่า
ครับ เอามาผ่ามะระนี่
โอ้
นะคะ
เป็นมะระอะไรครับ
เป็นมะระจีนค่ะเอามะระจีนมาผ่านะคะแล้วก็เอาขูดขูดไส้ออกให้หมด
มะระจีน ครับผม นี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาซอย
ซอยนี่นี่นี่ดูเจ๊หมวยกับซอยดินี่ซอยเองนะ
นิ้ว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 
ไม่อยู่นิ้วไม่มีแล้วนิ้วไม่มีนิ้วไม่มีแล้วแล้วเอาไป
ซอยเองค่ะ เอา ตั้งน้ำให้เดือดนะคะตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็เอาเกลือใส่
แล้ว ท่านผู้ชมดูดีๆนะตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือไม่ต้องงก
อ่าเอาเกลือใส่ ใส่เกลือใช่แล้วก็เอามะระลงไปลวก
แล้วก็ เอาไปลวก
ลวกสักสองสามนาที
สองสามนาที
ค่ะ แล้วพออ่าสองสามนาทีเสร็จก็เอาขึ้นมานอกน้ำแข็ง
ผ่านไป ทันทีเอามาน็อกน้ำเย็นทันที
ค่ะทันที และจะเขียวสวยเลย
สีจะเขียวสวยและจะยังกรอบอยู่
ใช่
คราวนี้
แล้วก็ ก็มาแล่ปลาเค็ม
เอาปลา อ่าปลาคือปลา
เอาปลาเค็มมาแล่ ปลาอินทรีปลาอินทรีเค็ม
ปลาอินทรีเอามาแล่ท่านผู้ชมดูนะครับ
เพื่อมันแล่เอาแต่เนื้อมัน
อืม
โอ้โ
แล้วก็
นี่
ห
มาหั่นเป็นลูกเต๋า
เอามาหั่นเป็นลูกเต๋า
ค่ะ
หั่นเห็นไหมแกไม่บรรยะบรรยังคือจะใช้ของต้องใช้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าทีหลังอ่ะได้อย่างนี้ปุ๊บเอามาเก็บไว้
ค่ะ อ่าพักไว้แล้วก็มาหั่นพริกชี้ฟ้าแดง
ทำพริกชี้ฟ้า เอา
เอามาเตรียมไว้เตรียมเพื่อเพื่อเพื่อลงไปผัดเอาไส้ออก
ไส้ออกไส้ออกเอาแต่ความสวยมัน
ใช่
อ่า
ค่ะ
นี่ครับมาซอยไว้เตรียมไว้นะ
ค่ะเตรียมไว้
กระเทียมใช้กระเทียม
กระเทียมไทยมาทุบ
กระเทียมไทยทุบ
แล้วก็สับหยาบๆค่ะนี่ก็เตรียมไว้
สับหยาบๆนี่ดูฮะนิ้วไม่มีแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวไม่มีนิ้วไม่มีนิ้วนะเห็นนะของปลอมหมด
ไว้นะแล้วนี่
ใส่น้ำมันลงไป
ทอดปลาเค็ม
ทอดปลาเค็ม
โอ้ย
ค่ะ
ดูตรงนี้แล้ว
ต้อง
ค่ะ
ชอบ
หอ
นี่
มาก
มมากเลยอ่ะ
แหละค่ะคือเคล็ดลับที่ทำให้ไม่เหม็นคาว
โอ้โห
ใช่
กลิ่นมาแล้ว
อ่า
หอมมาถึงข้างนอกเลยอะ
อ่า
อืม
นี่ทอดปลาเค็ม
ทอดให้เหลืองใช้ได้ก็
นี่ ครับ
น้ำมันเราเททิ้งพักไว้อ่า
พักไว้น้ำมันเททิ้งเอาน้ำมันใหม่ใส่ลงไป
น้ำมันใหม่
คราวนี้ทำแล้วล่ะ
ทำแล้วค่ะ
คราวนี้จะผัดแล้วล่ะ
ใส่น้ำมันแล้วกระเทียมลงไปเจียว
เมื่อสักครู่นี้นั่นเองกระเทียม
ค่ะ เจียวให้หอม
ครับ
ให้เหลืองหอมเสร็จแล้วก็เอามะระลงไปผัด
เจียวกระเทียมให้หอม ลงไปผัด
ค่ะ
นี่ ผัดดูสีเดี๋ยวดูสีเดี๋ยวสีมาละ
อ่าอ่า คลุกไปคลุกมาแล้วก็ใส่น้ำมันหอย
เนื่องจากท่านได้ชมในระบบดิจิตอล
ครับผม
เอช ดี ด้วยแล้วก็ใส่น้ำสต๊อก
ใส่น้ำซุปนิดน้ำสต๊อกนิดหน่อย
น้ำสต๊อก
ค่ะ
น้ำสต๊อกน้ำมันหอยนะมันใส่แล้วก็น้ำ
หน้าน้ำมันหอยแล้วก็น้ำสต๊อก
น้ำสต๊อกนี่สต๊อกหมูนะ
จะสต๊อกไก่ก็ได้
สต๊อกไก่ได้นะโอเคแล้วก็
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาปลาเค็มใส่ลงไป
ใส่ลงไปผัด
แล้วก็คลุกไปคลุกมา
แล้วก็
ใส่พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นเตรียมไว้
อ่าฮะอ่าฮะ พึบพับพึบพับ
นะแล้วก็
โอ้โหดูสิ
เตรียมใส่จาน
โอ้
เป็นอันเสร็จสิ้น ผัดมะระปลาเค็มครับ เด็ดไหมง่ายไหม
คืออันนี้เนี่ยเมนูเมนูเนี้ยทำกินกันในครอบครัวได้
ง่ายสุดๆใช่
ได้ค่ะ
แต่อย่างที่หนูบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยสำคัญ
ใช่
ก่อนที่เข้ารายการมาคุณผู้ชมครับที่เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ย คือเราคุยกันเรื่องปลาอินทรี
ขอไล่จากมะระได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายมะระโยนมาเลย
อ่ะได้ครับได้ก็ได้ได้
ครับผมเชิญนะเชิญฮึบ
หนึ่งอันโยนปุ๊บ โอ้โหโยนไม่เป็นไม่ได้
ฮึบฮึบ
ได้ได้ได้นี่ได้นี่ได้นี่ได้มะระที่เลือกท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนมะระที่เลือกต้องเป็นมะระจีน
มะระจีน
มะระจีนเลือกลูกใหญ่ๆแก่ๆแล้วก็
ลูกใหญ่ๆแก่ๆเราจะดูรู้ยังไงว่ามันใหญ่แล้วมันแก่
ดูริ้วใหญ่ๆอ่า
ดูริ้วใหญ่ๆ นะและดูน้ำหนัก
ใช่ดูริ้วใหญ่ๆใช่ค่ะ
มันจะประมาณ เจ็ดแปด ขีด หนึ่งลูกนะ
ใช่ค่ะ
จะประมาณ เจ็ดแปด ขีด
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจับแล้วบีบลงไปอย่างนี้นะฮะ
อืมอืม
บีบ
อืม
บีบบีบตั้งแต่หัวนะครับ
อืม
ยันท้ายอย่างเงี้ย
ถ้ามันเละๆแล้ว
อืม
บีบบีบลงไปอย่างเงี้ย
มันสุกแล้วค่ะ
แม่ค้าจะด่าเราจะบีบทำไม
เอ้าไม่ได้มาเช็คเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ แต่ว่าที่เมื่อกี้เจ๊หมวยก็พูดถูกถ้ามาละจับปุ๊บเนี่ยถ้าจับเป็นคนซื้อของดูนะฮะ
เออ อ่า
อ่า
ของวางอยู่อย่างนี้
อ่า
เราเห็นของ
ครับ
เราเป็นคนซื้อ
อ่ะมาละ
เราจะไปโน่นนี่ไม่ได้เราก็ต้องทำอย่างนี้อ๋อนี่มาละเหรอเราทำเหมือนเราจับเราเหมือนแต่ไม่ใช่
อ่ะ เดินมาเอออืม อ่า
อ่ะ
เรา
ยังไง
บีบ
บีบ
ว่าถ้าแข็งน่ะใช้ได้
เออ
อ่าเข้าใจไหมเราไปซื้ออ๋อมาละดีเหรอเออเออดีแต่มือนี่เราบีบเลยน้ำหนักนี่เราบีบอยู่นะเราบีบอยู่อ๋อเหรอเหรอเออเออลูกไหนดีบีบรู้แล้วไอ้นี่อ่อนไว้ไม่ไหวเออดีเออหรือลูกนี้ดีอ่าได้แล้ว
อ่า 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 ถ้าถ้าทำแบบนี้
อ่า
ถูกไม่ถูก
เจอแน่
<laughs> ได้ค่ะ
ได้ ได้
ลักษณะลักษณะแอบ
ได้
เออ
ทำแอบทำเดี๋ยวจะจับได้
ลักษณะแอบทำมาก่อน เอาละรู้เรื่องมะระไปแล้วนะครับมะระเสร็จเรียบร้อยปลา
ครับผมอ่า
อย่างที่บอกว่าก่อนเข้ารายการเราทะเลาะกันเรื่องปลาอินทรีปกติเวลาเราแวะข้างทางนะครับตามมหาชัยหรือสมุทรสงคราม
ใบอินทรี
อืม
สมุทรสาครอะไรก็แล้วแต่
ชลบุรีไล่มาเรื่อยอืม
อ่าชลบุรีอะไรเงี้ยเราจะแวะซื้อ
ฮะ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีมันแข็ง
มันสู้เขาไม่ได้
ครับ
มันมันไม่ใช่แบบเนี้ยคุณผู้ชมดูดูให้ดีนะดูอ่ะกล้องเนี่ย
ปลาอินทรีที่ดีปลาอินทรีเค็มนะครับ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
เนี่ยฮะ
มันต้องมีกดแล้วบุ๋มเหรอ
นิ้วนิ้วคุณไม่ชัดนิ้วผมจะชัดกว่า
ไม่ต้องต้องคือคือไม่แข็งแล้วก็ไม่เละจนเกินไป
นี่ นี่ นี่ฮะ
อ๋อ
ต้องพอดีพอดีค่ะ
นี่ฮะคือคนทำมันต้องทำเป็นถ้ากดลงไปแล้วบุ๋มเบี้ยหายลงไปเลยนะ
อ่า
ครับไอ้อันนั้นจะเหม็น
เออไม่ไหวแล้วใช้ไม่ได้เละ
มันเละ
เหม็นตุเลยเนอะ
เละเละเละ
ใช่ค่ะเหม็นตุเลย
แต่ว่าพอกดลงกดปากกดลงไปแบบว่าอย่างก็แบบ
แต่ถ้ากดแล้วแข็ง ฮะ
อ่าไม่ลงสักที
ไม้ไม้อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อัน
ไม่ได้
ไม่ไหว
นี้ก็เค็มปี
นี่มันพอดีเป๊ะเลยนี่
ต้องอย่างนี้ค่ะ
เนี่ย
อืม
อันนี้พอดี
แค่นุ่ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยุ่
น มๆ
เนี่ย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 เห็นนะ
อ่า
อ่า
ฮะเขาได้ของดีมา
ครับ
วิธีการทำที่เห็นทั้งหมดเขาบอกแล้วมีเคล็ดลับเคล็ดลับสำคัญก็คือหนึ่งมะระที่เอามาตอนแรกที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาไปต้มด้วยน้ำเกลือลวกเลยลวกด้วย
ครับ ครับ
ลวกค่ะลวกลวก
น้ำเกลือซะก่อน สักสองสาม นาที
สองสามนาที
ค่ะ
เกลือที่ใส่ใส่ไปเลยช้อนสองช้อนสามช้อนใส่เข้าไป
ใส่ไปเลยไม่อั้นค่ะ
ครับ
อย่าไปงก
ครับ
เมื่อลวกเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
น็อกน้ำเย็นทันที
น็อกน้ำเย็นทันทีมันจะยังกรอบอยู่และสีจะสดใส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ความสำคัญเวลาเราไปทำที่บ้านเราทำกินยังไงก็ไม่อร่อยเพราะมันเหม็นคาวเพราะเราเอาปลาอินทรีมาแล้วเมื่อสักครู่ที่เห็นตันเป็นลูกเต๋าเอามากินเพราะเราผัดพร้อม
ครับ
เอาผักพร้อมกันเลย
อ๋อ
เราผัดผัดพร้อม
ครับ
ของเขาต้องเอาไป
ทอดก่อน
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 เอาน้ำมันทิ้งด้วย
ค่ะ
ทอดจนเหลืองกรอบแล้วน้ำมันที่ทอดแล้วไม่ใช้ด้วยนะทิ้งด้วย
ทิ้งเลย
ทิ้งค่ะ
อ่า
แล้วเอามาทำใหม่มันจะกลายเป็นหอมปลาเค็ม
ครับ แล้วน้ำก็
ใช่
หอมเออ
เออ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผม
เกี่ยว
อย่านอกเรื่องครับผม
แล้ว
คุณอาครับแล้ว
มันจะหอมมาก
แล้วมะระมันยังจะขมอยู่ไหม
มะละไม่มีขมมะละนี่เป็นมะละหวานอ๋อ
มันนี่ <laughs> มาละหวาน
อ๋อนี่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
มะละลักษณะนี้เป็นมะละ
ไม่ถ้ามะระแบบนี้มะระจีนหวานมากหวาน
มะละจีนหวานถ้ามะละมะละไทยไม่ได้
เอาจริงๆจริงๆถ้ามารักที่นอกบ้าน
เวลาเวลา
เออมะละ
เราเนี่ย
แก่แล้วมันหวาน
จีนเนี่ย จะหวานจะกินแล้วมีกลมกล่อม
ไม่แต่ว่ามันมีขมนิดๆมีขมนิดๆกิน
มันก็ต้องมี
มีขม
ได้
บ้าง
ไม่ความปลาย
มีขมนิดนิด
คือ
นิด
นิดนิด
คือไอ้ตรงขอบอะขอบมันขมอะแต่ปลาเค็มมันอร่อยมาก
หวาน
นี่ไงผมถึงบอกไงผมต้องเอาซะหน่อยแล้วอ๋อ
เลย
หวานเป็นลม
ข้าวๆหน่อยขออนุญาตนะฮะ
แต่ถ้ามะระจริงๆต้องมีขมนิดๆนะ
ต้องขมมันไม่
ต้องมี
ขมนิดๆค่ะ
ขมจะอร่อยได้ไงเรา
เชิญด้านนู้นนะ
หวานเป็นลมขม
อ่า
ค่ะ
เป็นยาเขาก็บอกอยู่ใช่ไหมล่ะเจ๊หมวย
เออใช่ เออ
ใช่ค่ะ
ไม่กินขมก็กินน้ำตาล
ไม่แล้วเมื่อกี้
เอาเอา
โอ้แล้วเมื่อกี้ไม่มีข้าวมาช่วยเลย
เนี่ยท่านผู้ชม
คุณอ้อลองใหม่คุณอ้อลองใหม่
แต่ปลาเค็มหอมมาก
อ่าคุณอ้อลองใหม่นี่นี่นี่
คุณอ้อ
คุณ
นี่นี่
ลองใหม่
ลองใหม่คุณน้องอ่ะคุณ
นี่
ลองพร้อมน้ำพร้อมอะไรเลยค่ะ
แม่ นี่คุณอ้อคุณอ้ออ่ะผมทำให้เลยนี่หนึ่งไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่
นี่นี่ โอเคเอาใส่อีกหน่อยอ่ะไปเชิญฮะ
ผมทำให้หนึ่งคำ อืม
นี่นี่นี่คุณผู้ชมครับ
โอ้โหผมไม่อยาก
มะระเนี่ยมะระเนี่ย
น้ำลายไหลเลยครับ
เนี่ยฮะ
จริงๆคุณ
โหอาต่อยน่ารักมากทำมาคำหนึ่งเลย
อืม
เออผมทำมาหนึ่งคำ
อืม
อือหือ
อ
อืมื
ม
มะระทั้งคำ
เลิฟมาก
อื้อหือ
อืม
อืม
อื้อหือ
อธิบาย
คุณผู้ชม ปลาเค็มมาก่อนเลยนะมันทำให้ผมลืมว่ามะระขมแล้วสักพักผมจะจำได้ทีว่ามันขมแล้ว
อืม อืม
แต่ข้าวกับน้ำมันหอยมันหอมมากเลยอ่ะ
ผมจะบอกงี้
มันทำให้ปลาเค็มรู้สึกว่ากลุ่นอยู่ในปากแล้วมันคนชอบปลาเค็มแบบผมจะชอบมากอร่อยมาก
ผมจะผมจะบอกว่ารสชาติอาหารจานนี้มันยังแบ่งแยกได้ทุกอย่าง
ว่าชอบ อ่า
มะระยังคงมีความเป็นมะระที่ชัดเจนครับปลาเค็มมันหอมปลาเค็มชัดเจนมิใช่เอามาขยำและผัดรวมกันจนน้ำเนื้อกลายเป็นน้ำปลาเค็ม
ปลาเค็ม ถูกต้อง
นี่คือสุดยอด
และที่สำคัญที่สุดนะการใส่น้ำมันหอยที่เมื่อสักครู่ใส่นั้นเราเห็นถ่ายจริงทำทุกอย่างจริงถ้าท่านใส่ตามนั้นทุกอย่างมันจะหอมอย่างนี้เลยและจะกรุ่นอยู่ทั่วเลย
ใช่ ครับ
เป็นผัดหนึ่งที่ท่านสามารถผัดที่บ้านกินได้อร่อยๆครับผัดมะระปลาเค็มวันนี้เอาเคล็ดลับมาบอกอย่างหนึ่งปลาเค็มท่านต้องทอดก่อน
กินกันได้เลย
ครับ
คุณเจ๊หมวยเชิญทางด้านนี้อย่าไปยืนยิ้มอยู่นั่น
เชิญนั่นนี่ฮะเชิญ <laughs> อย่าไปยืนนาน
อย่าไปยืนยิ้มอยู่นานท่านจะต้องทำอย่างที่เขาทำและความอร่อยจะเกิดขึ้นที่บ้านท่านอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณภัตตาคารริมน้ำ ฮงเส็ง
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะหายไปในน้ำเมื่อไหร่ เอาไม่หายนะไม่หายนะอ๋อยังอยู่นะ ขอขอบคุณคุณศรีนวลขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะดูเหมือนง่ายแต่มันเก็บเอกลักษณ์หมดไง
อ้าว
ของแสลงที่เกี่ยวข้องกับโรคเผื่อว่าท่านเป็นโรคอะไรจะได้เลือกรับประทานได้ถูกโรคหวัด
อืม
กับหวัดกระเพาะ
โรค หลอดเลือดโรคกระเพาะ
กระเพาะ หลอดเลือด
สูงวัย
โรคความดันนะครับ
ความดันที่พูดมาผมเป็นหมดเลย
ครับ อ้าว
แล้วนี่ผมจะอยู่ยังไงเนี่ยก๋วยจับน้ำข้นเจล้วนเจ้าเก่าครับ
พอแล้วพอแล้วเอาตาม
พอแล้วครับพอแล้ว
อ่า
สบายเลยตามสบายเลย
โอ้ย นี่
โอ้ทุเรศอ่ะ
โอ้ทุเรศลองดูท่านผู้ชมดูคน
ต้องมี คนเราต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกัน
เลี้ยงมากับมือ
เนี่ย
ได้ดังใจครับ
ได้ดังใจ
นี่ช้อนครับ
นี่
สบาย
สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน